สวัสดีครับผม มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม
ขอบคุณ
แกงปลาดุกพี่น้องแกงปลาดุก แกงปลาดุกหน้าใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ย เข้มข้นขนาด นี่พี่น้องปลาดุก มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน ได้เข้า <laughs> นั่งอยู่ข้างๆครับ ลูกสาว
เตี้ย
อืม
อืม
อืมอร่อยมากเลยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อืม เอ้ยมาเข้ากล้องกับพ่อมา มาไหม อืม
นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ จะนั่ง
อาป้าอาป้า
พ่อเอายกขึ้นก่อน
เอาลุกขึ้นก่อนลูก
วางให้วางข้างบนนี้ เอออ่ะนั่งนั่งเถอะ
หลัง
อืม
เออป้าพ่อแม่แม่
อืม
แม่แม่แม่
อืม เอาพี่น้องมามาแซ่บๆน้ำกัน อืม
อ่ะกินเอง ตักตักลูกตัก
สดน้ำมันหอนมีแห้งนี่พี่น้อง
อืมเอายกไปใกล้ๆตักเข้าปาก
อืมน้องเอ๋ยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเอ้ยยิ้มเยี่ยมใส่กล้องหน่อยเร็ว ยกนิ้วเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเร็ว ทำยังไงยิ้มเยี่ยมอ่ะ
โนโนเผ็ด
โนโนเผ็ดลูกนี่อันนี้ของหนูโนโนลูกมัน
จ่ายป้า
เผ็ดนะของพ่อพ่อจ๋าเผ็ด อืม อืม
อืมอร่อย อืมของเอ๋ยก็อร่อยว่ะเอายกไปใกล้ๆเข้าปากตักเข้าปาก
อืม
ไม่ไม่ไม่เอา ไม่ไม่เอาลูกไม่ไม่เอา
อืมปลาดุกแสบครับพี่น้องมันมัน อืมเนื้อปลา อืม
อืม
น้องเอ๋ยอร่อยไหม อืม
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 ไป
อร่อย
หมดแล้ว
อืม
อะไร
อร่อย
อะไร
น้ำมันส้มก็อ่อนอ่อนพี่น้องเนี่ย น้ำมันส้มมามาจากบ้าน
น้องเอานี้เดี๋ยวก่อนเนาะ
อืม อืมอร่อยหรือเปล่านะคุณน้องเนี่ยวะ <laughs> อยากออกกล้องพี่น้อง <laughs> อยากมานั่งน้ำ อืม อืม
ถือนี่
กุ้งไก่
มาถ้วยให้แม่ถ้วยให้แม่
ไก่
กินไก่ไง
เออกินไก่ พ่อกินปลาดุกเออกินไก่ อืมดูเนื้อปลาอืมพี่น้อง
เก่งมากค่ะ
มันครับ อืม
เยี่ยม เยี่ยมไหม ไหนเยี่ยมทำไงคะ
อืม อร่อยอืม เอ้ยก็อร่อย ไปดูมวยด้วย <laughs> ผู้มันแถมป่ะ เขากันคักเลยกับน้องไม้สม ปลาดุกนี่กินง่ายเพราะว่าบ่มีกากเนาะ
มันได้เคย
อืม
เอาลูกเอาข้าวด้วยลูกเอาข้าวด้วย เก่งมากค่ะ
วิวิวิป้ามาแล้ว
อืม อืม อืม
ป้าแล้ว
อืม
ป้าป้ามาแล้ว
เหรอ
ป้า
ไม่ใช่
มวย
ป้าป้า
กินข้าวกันแล้วพาไป
อืม
อ้ำอ้ำแล้วเป่าทำไมมันไม่ร้อน
ของหนูไม่ร้อนหรอลูก ร้อนของพ่อของพ่อร้อน
ให้ไหมนะ ไม่ต้องเป่าอ้ำเลย อ้ำเลย
ทำเลยลูกไม่ต้องเป่า
พอยัง
ของหนูไม่ร้อนไงลูกอืม
เก่งมาก
อืมนั่นนี่
อืม
นี่ของแม่ไงไม่ได้เอาไก่เหรอไม่ไม่
เฮ้ยวัดเอาจ้าก่อน เอาพี่น้องเรียบร้อยดีครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเฮ้ยสวัสดีค่ะ จ้าโอเค bye bye ด้วย bye bye โอเค